วันนี้รถติดมากเลยโรงเรียนน้องม่อน น้องม่อนสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ บ๊ายบายเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีบ๊ายบาย ม่อนมาโรงเรียนวันนี้สายแล้ว
ไม่สาย
จะจะแปดโมงแล้วลูกจะทันเข้าแถวป่ะเนี่ย ขอบคุณผู้ติดตามครับ พี่โชก็ไปโรงเรียนครับพี่โชไปโรงเรียนหรือเปล่าครับวันนี้ไปไหม
พี่จบไปโรงเรียนเยอะ
โอเค
ต้องมาหาที่เราโรงเรียนแล้ว
โอ้พี่จะไปหาพี่โชโรงเรียนด้วยเหรอ เดี๋ยวก็ไปลูก
นู่นที่โรงเรียนที่โรง
ม่อน อืม
ที่
เออ รถติดมากเลย
ตรง
มีเยอะแยะนู่นข้างในนั่นระวังระวังเขาออก
จอดตรงนี้
นั่นเห็นไหมเขาเดินเอานี่เห็นไหมลูกเขาเดินเอาเห็นไหมนะ
จอดตรงนั้น
เด็กเด็กอนุบาลเดินเอา
เดินเดินเดินไปต่อ
นี่ไงเขาออกแล้วนะ จอดฝั่งซ้ายดีกว่า
ตรงนี้
แม่อีนั่นป่ะ
ไปจอดตรงนี้จอดตรงนั้นแล้วเดี๋ยวไปจอดตรงนั้น
แม่นั่นวีออส ครับครับเดี๋ยวคนโบกให้หน่อยอุ้ยคนโบกหายไปไหนหมดแล้วล่ะ
ไม่ไม่มี
ฮะ เหรอ
ลงมาจีนได้บอกแล้ว
ไปแล้ว
ลงมาจีนได้บอกแล้ว ลงมาจีนว่างเหลือแล้วลงไม่มาดันลง ลงมาจีนได้
เดินเอาไหมวันเนี้ยเดินเอาไหมลูก
เออไม่มีคนมารับม่อนเลยเฮ้ย
ตาไง
ไปจอดตรงนี้จ้า
ตาม่อนรับ
ไม่มีคนมายืนรับม่อนเลย นะ น้องม่อนนี่
จะไป มั่งเลย
เออตารับแล้วไงลูก
นั่นแหละ
เดินเลาะไปตรงนี้ก่อนก็ได้รถมาป่ะมอเตอร์ไซค์ เขาจะเข้าเขายังไม่เข้า ม่อนเพื่อนชี้ม่อนแล้ว มาเข้ามาดิ เมื่อกี้เพื่อนชี้ม่อนแล้ว อืมเขาเข้าแถวหน้าห้องแล้วไปเร็วๆเดินเร็วๆลูก เดินนับหน้าเขาไปสิ ไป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  เร็วๆ ลงจากตรงนี้ลูกเดี๋ยวครูเห็นลูกกับ เดินแล้วดึงเสื้อผ้าลูก เออ อ่ะ ปัง เก่งที่สุด โน่นโน่นโน่นลูกโน่น สวัสดีครับ เก่งที่สุดบ๊ายบายเขาด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับ เข้าแถวแล้ว ครับ